นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ผมก็ได้
บ่าวมืดมาแล้วนะคะ FC นะวันนี้ก็เป็นแก๊งเทวดานะคะ
ไอ้ที่เกิด
นะสายฮาก็ช่างดำนะจ้ะ
โอ้เกิดตัวจริงนี่ว่ะ
ตอนนี้บ่าวมืดกำลังเชื่อมเหล็กอยู่นะคะ
เขาให้ อาหารไปเลย
โอ้อันนี้มันเป็นหน้าต่างที่เปิดในนี้เนาะปุ๊เนาะใช่ไหม
เต็มที่เลย
ที่เปิดดูอะไรดูวิวไหมใช่ไหม
ออกงานออกการใส่แล้ว
มันไม่ใช่แบบหน้าต่างอย่างนี้เนาะ
ใช่
หรือมันเป็นตู้
ไม่ต้อง
มันเป็นกระจกบ่
ทุกสถานการณ์
ไม่รู้มันเป็นแบบ
ทั้งลุยทั้ง เที่ยว
อันนี้ส่งตามใจ บ้านลุงช่างนะคะ
ตั้งของกล้องส่วนตัวเพิ่งเปิด
ตั้งไว้แล้ว
เอาเดี๋ยวผมมาถ่ายก่อนนะ
ฝากให้เรียบร้อยฝากให้เรียบร้อยนะ
เอาเดี๋ยวให้ผมตั้งภาพ
หาก่อนไหมล่ะ
เย็นๆใจร้อน
นี่พี่นั่งอยู่นะ ครับ
โอเคใจอยู่บ่ครับ โอ้ก็ให้ผม แสดงตามหน่อยนะ
แสดงการ
ขอบคุณครับ
ก็บอกไทยมันกล้องๆหน่อย
เสร็จแล้วฝากในห้องผมด้วยนะ
โอ้โหไอ้นั่น มันจะเกี่ยวไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมมาให้ดีกว่า
เจ้าคือมาเหรอเพื่อจะตัดเหล็ก
เดี๋ยวค่อยลงไปตัดให้ก็ได้ค่อยไม่ได้ยากดอก เอายักออกแน่สิเป็นขยะบอกมาไปพูดไปพูด
เองนะ
ไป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 
ตอนนี้ความฮาก็เกิดขึ้นแล้ว ทีมช่างโดนช่างดำไล่แล้ว
ไอ้นั่นใส่เกลือก้อนเหมือนกูนี่แหละ ทางใครทางมันเลย
เขาลงคลิปแล้วน้องก็สต็อปไว้ก่อนแล้ว
มาแม่
ให้นั่ง
มาถ่ายสักคลิป
ถามอยู่
อยากไปจัง ไปครึ่งวันนี่
คลิปปังละ
เหรอเด้งแล้วบอก จ้ะ
หายังมันก็เป็นไปหา
ซักผ้ายังไง ซักมือบอก ซักมือบอก โอ้ เอ้าทำไมมันซักเร็วแท้
ซักน้อยๆมันซักเร็วแต่มีเยอะ ซักช้า
โอ้ได้น้ำอารมณ์
โอ้ซื้อตั้งแต่ตะอ่อนมาส่งค่อย
เขามีตู้เย็น
3 เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่ตะอ่อนมาส่ง
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
เขามีตู้เย็น
โค้กหรืออะไรเนี่ย โค้กบอก
ไม่มี
ว่าสไป
เฮ้ยขี่รถมันก็ตะอ่อนวันนั้น แล้วก็ซื้ออะไรเซเว่นไม่รู้แล้วมันแบบเอาไหมอะไรเงี้ยของก็เลยมันไม่กี่บาทเลยเอาแช่ไว้ตั้งนาน วันนั้นก็เอามาให้ที่โกง3ป๋องมันเหลือป๋อง ก็เลยเปิดกินรู้ว่ามันอร่อย ตัวเองออกลูกไม่รู้ว่าอร่อย
เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน เอามาให้เขาเขามีแล้ว เราเดินมาเราก็ไม่อยากเสียเที่ยวสุดท้ายแล้วก็เรากลับ
เออเอามาสักขวดหนึ่ง เออ
เขาไม่ยังไม่ได้ทำเขานั่งโซเลกันแล้วก็เลยสต็อปไว้ก่อน
เราพักผ่อนเขาบอกนั่งมาถ่ายช่วงเบรก
รำอยู่เป็น
ป้าที่บ้านตาดีฮะ
เอาจริงๆมันมองมันเลย
ตาดีนะมองมาเจอเห็ดเลยนะฮะ
นี่ไง
โอ้เห็ดอะไรเนี่ย
นี่ เห็ดโคน
เห็ดโคน
เออ
เห็ดอยู่ใต้โคนพอดีเลย
มันเป็นเห็ดโคนจริง
จ้ะเอา เห็ดโคนแล้วมีตรงไหนอีก
แต่เมื่อวานมันขึ้นตรงนี้ค่ะนี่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 เห็นไหมเห็นไหม
โอ้
นี่นี่เห็นไหม
โห
เออเห็นไหม เออ
อ่ะตรงไหนอีกตรงไหนอีกอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว
<laughs> โอ้ไม่แน่นะมันอาจจะเกิดแถวนี้มีไหมแต่ก่อนมันเป็นเห็ดแดงเด้
ใช่
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันเป็นเห็ดน้ำหมัก
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นเห็ดน้ำหมากแล้ว
มันดินมันถมหมด
เออดินมันถมแล้วมันไม่ขึ้นแล้วเนาะ ตรงนี้แต่ก่อนเต็มเลย
ทั้งเห็ดเผาะเห็ดอะไรเต็มไปหมด
นั่นแหละ เออมันไม่ขึ้นเลยเนาะ
ปีนี้ไม่มีขึ้นเลย
อ่ะนะโดนดินถมไปแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะพี่น้อง ไม่ต้องจ้างช่างเลย
เธอไม่ค่อยมาเหรอ
อืม
พี่เสือไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไหนไม่รู้
เห็ดกินได้ไหมน่ะ ไปดูซิเห็ดกินได้ไหมน่ะ
เห็ดโคนก็บอกเห็ดโคน
เกือบกับบอใส่
อืม ตอนนี้จิโกก็กำลัง เขาเรียกว่าเจียเหล็กนะเจียเหล็กเนาะใช้เครื่องเจียเหล็ก นะ เราก็ดูภาพบรรยากาศของเขาไปนะทุกคน
เปิด
อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะล่าสุดนะคะ
อะไรเนี่ยดินอีกแล้ว
ที่ไหนก็
ดิน กินดูดิ
นะเคยกิน
เพิ่งสั่งนานแล้ว ไม่เคยสั่งเพิ่งสั่งแล้ว
ไม่ได้สั่งนาน
อัปเดตตอนที่สั่งนะ
อร่อย มารอบนี้อร่อย อันนั้นรอบนั้นมัน ดินบำรุงกระดูก
แล้วมันบอกว่าเห็นเจออยู่
เจอเห็ดนั่นไงป้าไทยบ้านเจอนั่นแหละกินได้ไหมลองไปดูซิ
ตัว
แค่นี้แหละมันเคย
หมด
อืม
ใจไม่ได้
วันนี้ทีมช่างก็เป็นงานแบบสบายๆนะคะ
ให้แกะไปรุ่นนึงแล้วเอาไปให้เจ้าแก่
สบายๆนะนั่งอยู่ด้านบนนะคะค่ะ เพราะว่าถ้าถักเหล็กเสร็จแล้วเพิ่นก็จะใส่เหมือนอะไรนะ นั่นน่ะ โฟมใช่ไหมอะไรน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนร้านเราอ่ะ
ผักไฟฟ้าเหรอ
เออนั่นน่ะ
เขาเรียกอะไร
เขาจะใส่อย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้
หรือใส่ไม้ไผ่เชื้อรานี่เราก็รอลุ้นเอา ข้างล่างเป็นบล็อกข้างบนเป็นพวกพื้นโปร่งนะ เออเราก็นึกว่าจะลุงจะใส่ไม้ไผ่ที่เรา ว้าวมาแล้วของแท้ฮะพี่น้อง
กับเราไม่ต้องห่วง
เออกับเราไม่ต้องห่วง แต่เราตอนนี้เรา <laughs> ไม่มีอะไรเลย แห้ง
กองถ่ายวันนี้ค่ะ
กองถ่ายทำบอก
เจ้ายังมี อะไรนะไป
เฮ้ย
ที่ไป
โอ้ FC ดู มาแล้วมาแล้วโอ้โหคนหล่อโอ้โหใส่แว่นตาโชว์ให้ อืม เอ้า น้ำ มีเปิดหน้าต่างด้วยเปิดหน้าต่างด้วย
ห้องเจ้าห้องข้าเนี่ยไม่อยากพูดจริง
นี่แหละข้าอยากจะไปซื้ออย่างนี้
ๆจริงไหม
จริง
ยังมันกลับหน้ากลับหลังไม่ได้ตอนนี้
อืม
ขับหน้า
มันกลับไม่ได้
อ๋อ
มันไปได้อย่างเดียว
กลับหน้ากลับหลังก็ที่หน้า
ต้องทำงี้อ่ะ
คนน้อยเยี่ยมไม่ได้เพื่อน คนใน
ลุงช่างก็กำลังตัดคลิปเองอยู่นะคะตอนนี้ตัดต่อคลิปอยู่นะคะ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ก็มีหลายช่องนะ
เขาเรียกว่ารวมแก๊ง
รวมแก๊ง
เทวดา
เทวดา
จ้ะ
วันนี้เทวดาจะตกไหม
<laughs> อ่ะแดดก็ร้อนนะพี่น้องจ้ะรอลุ้นกันว่าวันนี้ฝนจะตกไหม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะอัปเดตล่าสุดสั่งผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ